เสี่ยงโชค
อ๋อ วันนี้วันที่อะไร15แล้วนี่
ความหวังของพี่
เออ
และพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้าน
เอาแล้วนี่อะไร
ให้ดูก่อนคืออะไรกกต.ขอนแก่นมาทำไมก่อน มาดูเรือก่อนทีมงานต้องเปิดเรือก่อนเรือนี้เป็นเรือตะเคียน เรือตะเคียนอายุ100 ปี มาใหญ่เลยยายเอาพัดมาพัดวีให้ดูหน่อยซิยังไงถูถูขัดขัดถูถูขัดขัด แน่อู้ขัดกันใหญ่เลยพ่อพ่อแม่แม่ เนาะชาวบ้านนี่เขาชอบนี่ยายยิ้มใหญ่เลยนะ
โอ้
โอ้ตัวตั้งตัวตีนะยายน่ะ
ย นี่ให้ไปนู่นไปนี่ไม่ไหวนะถ้ามาแบบนี้นะโอ้ยแข็งแรงเชียว
เดินคล่องเลย อ่ะฟังคุณยายหน่อยยายเห็นอะไรบ้าง
มีเลขอะไรมั้งคะคุณตา คุณยายเห็นเลขอะไรคะ75เหรอคะ
ชัด อันนี้ชัดเลยสี่เห็นป่ะ
อะไรนะคะคุณตา
1 4 1
ตามที่ได้ยินเลยนะคะเรือนี้อยู่ที่วัดหนองเป็ดก่าค่ะตำบลหนองกระทุ่มทับทันอุทัยธานีนะคะเอาตลับเมตรมาวัดเรือความยาว6 เมตรกว้างเมตรกับอีก10 เซนบางคนก็ไปล้วงเลขปิงปองในไห นี่มาแล้วลุงเขาล้วงมาได้อ่ะถ่ายใกล้ๆให้พ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านเห็นนิดนึงโอ้ไปแล้วนะคะ16 กุมภาพันธ์วันพรุ่งนี้ขอให้โชคดีนะคะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง